รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อจะไปดูบ้านแห่งหนึ่งนะครับ บ้านแห่งนี้เขาเรียกว่าบ้านแห่งการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับการทอผ้า น่าสนใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ มาที่บ้านแห่งนี้ที่เขาเรียกว่าบ้านแห่งไหม เชิญครับ ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอะทำอะไรกันอยู่เนี่ย
สวัสดีครับพี่ปั่นครับ
ฮะน้องเก่งน้องไหม
เออ
กำลังเตรียมสอนทอผ้าพรุ่งนี้ค่ะค่ะ
ให้กับพวกใครอ่ะ
เด็กๆค่ะจริง
เด็กๆเหรอฮะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วพี่ปั่นเคยเห็นแบบว่าเออพี่ผ้าน้องอาที่ทอผ้าใช่ไหมคะอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าเอ๊ะเด็กๆของเราเนี่ยทอผ้ากันแล้ว
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
แล้วครับก็แกสนพวกนั้นสนใจเหรอฮะ
เขาสนุกค่ะเหมือนของเล่นใหม่ๆกับเอ่อการที่เขาได้เรียนรู้จากหนังสือเนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ
โอ้แล้วเด็กๆเด็กพวกนั้นเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตั้งแต่เอ่อจริงๆตั้งแต่ห้าขวบก็เริ่มเรียนได้แล้วถ้าขาถึงกี่เนี่ยเหยียบได้เริ่มเรียนได้เลยค่ะ
แล้วพวกน้องๆเขาจะได้อะไรจากการที่มาเรียนรู้ที่เนี่ย
ค่ะ เอ่อสมาธิเลยค่ะเรื่องแรกแล้วก็เรื่องของการออกแบบความผ่อนคลาย
โอ้
เราสอดแทรกทุกวิชาเข้าไปโดยที่เขารู้สึกสนุกมากกว่าบทเรียนที่เรียนในห้องเรียน
โอ้ เขาจะมาเมื่อไหร่นะ
พรุ่งนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยจัดของมันสิเรากำลังจัดของอยู่ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ปั่นเข้าไปช่วยจัดข้างในคุณหมายพาพี่ปั่นเข้าไปจัดช่วยกันครับ
โอเค ได้ได้ได้
แล้วนี่
เชิญค่ะ
น้องๆเขามาเรียนกันประมาณกี่คนนะเนี่ย
ก็ในคอร์สหนึ่งก็มีอยู่ประมาณห้าถึงหกคนครับแต่จำนวนเต็มทั้งหมดอะตอนนี้ประมาณเกือบยี่สิบคนแล้วครับ
เขาเป็นคอร์สใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับ
ในหนึ่งคอร์สเนี่ยมีมากี่ครั้งกี่วันหรือยังไง
ก็ในหนึ่งคอร์สเนี่ยเราจะเรียนกันห้าครั้งครับ
ที่เขาเรียนเนี่ยเขาเรียนวันวันธรรมดาหรือวัน
อ่าเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อเสาร์อาทิตย์เราสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยป่ะเช่นเช่นแบบว่าพอเขาจะทอเนี่ยเขา
ใช่ครับ
เขาไปหาเส้นด้ายที่ไหนเส้นด้ายควรจะเป็นสีอะไรเราสอนหมดหรือเปล่า
เราจะสอนเบื้องต้นครับ เบื้องต้นของการทอเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือเราจะเริ่มให้เด็กใช้จินตนาการของเขาเอง
อ๋อเออกฎเกณฑ์ในการรับน้องๆเข้ามาเรียนอะเป็นยังไง
คือจริงๆไม่มีกฎเกณฑ์เลยค่ะ ใครก็ได้ที่สนใจแล้วก็อยากมาเรียน เรียนแล้วรู้สึกว่าเราจะมีการทดลองก่อน ถ้าเด็กรู้สึกว่าสนใจมีความสุข
อืม
อ๋อคุณแม่อยากเรียนอ่ะ รับเลย
ตั้งแต่เราเริ่มเปิดมาเนี่ยในการเรียนการสอนให้เด็กๆเนี่ย มีเด็กเพิ่มขึ้นไหม
มีเพิ่มขึ้นมาอยู่เรื่อยๆครับ
เราคิดว่าเพิ่มเพราะอะไรอ่ะ
เอ่ออาจจะเป็นเพราะด้วยปากต่อปากของผู้ปกครองอะครับ เป็นเคสลักษณะอย่างนี้มามาสี่ห้าห้าเคสแล้วครับ ที่จากคนนี้มาแล้วก็พาเพื่อนคนนี้มา คนนี้ก็พาเพื่อนอีกคนนี้มา
เมื่อกี้ที่พี่ถามบอกว่าคอร์สหนึ่งประมาณห้าครั้งใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีค่าเล่าเรียนแพงไหม
อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อคอร์สครับ
เรียนห้าครั้งประมาณห้าครั้ง
ห้าครั้ง ก็จะตกครั้งละ ห้าร้อย บาท แต่ใน ห้าร้อย บาทเนี้ย
เออ
ก็คือ มามาแต่ตัวเลย อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเรามีให้หมดเลย
ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยได้ไหม
ได้เลยครับผม
ว้าว
เชิญครับ
โอ้ยนี่พี่ชอบมากๆเลยนะเนี่ยที่ทำ ช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าบ้านแห่งไหมมันเกิดขึ้นมาได้ไง
คือจริงๆแล้วเหมยโตมาค่ะกับเอ่อลงทอ ทอผ้าไหมตั้งแต่รุ่นคุณย่า
โหทำมากี่กี่กี่รุ่นอ่ะรุ่นคุณย่า
ตอนนี้รุ่นที่สามแล้วค่ะ
รุ่นที่สาม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ ประยุกต์ การทอผ้ามาเป็นการเอ่อเรียนรู้ด้วยการทอผ้าเพื่อสอนเด็ก
เราบอกประยุกต์นี่แสดงว่าเราต้องมีความรู้ประมาณนึงเกี่ยวกับเรื่องผ้าป่ะหรือเรื่องการออกแบบอะไรต่างๆ
ๆค่ะ
เราเรียนเมื่อกี้น้องน้องเรียนอะไรครับ
เรียนออกแบบเป็น textile
แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ใกล้เคียงกันนะ
แฟชั่น ใช่ใช่ค่ะ เราก็คิดว่าเนี่ยเราจะต้องเอ่อออกแบบแฟชั่น ตรงสายแน่ๆเลยมาต่อยอดแต่พอสุดท้ายแล้ว ทำ thesis แล้วมัน มันไม่ใช่อะค่ะมันไม่ใช่ตัวไหมเองไหมรู้สึกว่า มันไม่มีความสุข มันรู้สึกว่า ทำไปแล้วมันเหมือนมันเหมือนใจมันต่อต้าน
ไอ้ความรู้สึกที่บอกว่าต่อต้านเนี่ยมันต่อต้านยังไงอะ
มันเหมือนกับว่าทำไปแล้วก็ มันไม่มีความสุข มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นซึมเศร้า ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันหาไม่เจออะค่ะพี่ปั่นว่าเราอะจะทำยังไงดีว่าทำทำชีวิตให้มันมีความสุขแล้วก็มันมีคุณค่า เมย์ก็เลยค่อยๆลุกขึ้นโดยที่ มีไม้พยุง <laughs> เริ่มมองอะไร ที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มเริ่มรู้สัจธรรมเริ่มปล่อยวาง ความสุขก็เริ่มเริ่มมา เราก็เลยกลับมานั่งมองทบทวนตัวเอง ว่าสุดท้ายเราชอบอะไร เราก็นึกย้อนไปถึงวัยเด็กว่าเราไปโรงเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุก เราเจอครูที่ที่ใจดี โชคดีตรงนั้นที่เราเจอที่ครูที่ใจดีมันเลยเหมือนจุดประกายว่าเราก็อยากเป็นครู เราไปสมัครทำงานที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้เป็นครูบูรณาการค่ะ เป็นครูประจำชั้นและครูบูรณาการ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกอะพออยู่กับเด็กๆแล้วมันยิ้มได้ มันเหมือนเราเป็นหัวหน้าแก๊ง และมันเหมือนกับเราได้กลับไปไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นครูมากี่ปีฮะ
เจ็ดปีค่ะเข้าปีที่แปด
เจ็ดปี แล้วมันมาเกี่ยวโยงกับบ้านแห่งไหมยังไงเนี่ย
เอ
การเป็นครู่
อก็พอปีที่เจ็ดเราก็รู้สึกว่ามันมันเริ่มที่จะอิ่มตัวละ แล้วเรารู้สึกว่า เออ แล้วเราจะก้าวไปต่อยังไงดี เราจะนิ่งอยู่แค่จุดนี้ไหม
อืม
ก็เลยได้มาเจอผู้ชายคนนี้ <laughs> ผู้ชายคนนี้ก็เลย เราก็เลยแบบปรึกษาเขาว่า เออ พี่เก่งไหมอะอยากไหมมีความฝันแบบนี้ ไหมอะอยากเปิดโรงเรียน คล้ายๆกับเปิดเป็นบ้านสอนทอผ้า
เอ่อตอนที่ใหม่เขามาถามคำปรึกษานะครับว่าแบบเออถ้าทำอย่างนี้อย่างเงี้ยจะดีไหมอะไรเงี้ยในส่วนตัวผมอะพอผมรู้จักไหมอะในสิ่งที่เขาพูดออกมามันมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำด้วยด้วยหัวใจของเขาจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นลองมาลองกันละกันผมก็เลยทิ้งกรุงเทพไปเลยทิ้งงานตัวเองทุกอย่างมาลุยที่นี่กับเขาไปเลย
แล้วเราคิดว่าเราจะถนัดไหมกับการสิ่งที่สิ่งที่เขาอยากทำอ่ะ
เอ่อส่วนในตอนแรกที่เราคุยกันนะครับผมผมบอกเขาก่อนเลยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยผมไม่มีความรู้เลยนะแต่ผมพร้อมจะเรียนรู้นะคุณสอนผมละกันอะไรเงี้ย
อืม อืม โทษนะน้องเก่งจบอะไรอ่ะแล้วที่บอกไม่หมด
ครับผม เอ่อผมจบปวสมาครับเป็นสายช่างผมก็เลยบอกเขาว่าตอนที่เขาปรึกษาผมอะครับผมก็เลยบอกว่าผมขอเวลาอีกสักครึ่งปีแล้วกันก่อนที่จะมาเพราะอย่างน้อยๆคือมาที่เนี่ยเราต้องใช้เงินในการที่จะมาทนุบำรุงที่เนี่ยใหม่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนกลับมาแล้วค่อยนี่
ฮะ เก่งครับ
ครับผม
ตอนที่ตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะช่วยกันทำงานอะไรเนี่ยมีคิดอะไรแล้วตัดสินใจนานไหม
ใช้คำว่าเร็วมากเลยแล้วกันครับเอ่อพอเขาพูดปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เราเรารู้จักเขามานานก่อนที่เขาจะพูดคำเนี้ยครับความมุ่งมั่นกับความความที่เป็นเขาอะเราเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาคิดดีแล้ว
เก่งมาที่เนี่ยเมื่อกี้คำตอบเนี่ยเหมือนว่าเรามั่นใจมากเลยจะมาช่วยเขาได้
ครับผม
แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วมีเจอปัญหาอะไรบ้าง
เจอเยอะเลยครับด้วยความที่ที่ตัวเราเองไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง
อืม
ก็กลายเป็นว่าเราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยเหมือนกันต้นๆจะท้อบ่อยมาก
คือเขาเองเขาก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการทอผ้าเรื่องผ้าเรื่องงานศิลปะ
อืม
ก็ด้วยความที่เขาใจเขามาก่อนนะคะพี่ปัน
อืม
เขาก็เลยเปิดรับเรา แล้วมันก็เลยทุกอย่างมันเลยง่ายไปหมด เขาเก่งถนัดในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของการดูแลการจัดการ
อืม
เรื่องของตรรกะต่างๆ แล้วเรา เอ่อ เราถนัดเรื่องของการสอนการดีลกับเด็ก อ่า เรื่องงานศิลปะ พอมันเหมือนกับเรามาคุยกัน แล้วมันเหมือนกับมัน มันคลิกกันพอดีเลยอะค่ะ
มันเหมือนเรามีคนละครึ่งมาเติมกันจนได้มาเป็นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกันร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
บ้านแห่งไหมเปิดให้เด็กๆมาเรียนรู้กันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้เด็กๆทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรกันน้องไหมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมีประมาณห้าครั้งใช่ไหมแล้วแต่ละครั้งเนี่ยน้องๆเขาได้มาเรียนรู้อะไรบ้างอะ
ครั้งแรกเลยนะคะพี่ปั่นเขาก็ต้องรู้ก่อนว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาต้องใช้เนี่ยวัตถุดิบที่เขาต้องใช้อ่ะเรียกว่าอะไรหนึ่งกี่
อืม
อ่าสิ่งนี้เรียกว่ากี่กระสวยเอ่ออันนี้คือฟันหวีตะกอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ค่อยรู้จักแต่ทีนี้คนที่เขาทอสมัยก่อนนะคะ
ครับ
เขาก็เป็นภูมิปัญญาเอ่อใช้สองตะกอสี่ตะกอบางทีเด็กก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมผ้าลักษณะแบบนี้มันต่างกันใช้สี่ตะกอลักษณะผ้า texture ต่างกันนี่คือสองตะกอก็จะอธิบายให้เขาฟังแบบนี้
อื ม แล้ววัสดุพวกนี้เราเอามาจากไหนฮะเนี่ย
ตะเวนซื้อเลยค่ะ
เราซื้อเลยชาวบ้าน
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
นี่แต่ที่พี่สังเกตอันหนึ่งเลยนะพี่ว่าอันนี้มันจะไม่เหมือนทั่วไปเลยนะเนี่ยกี่เนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรฮะ
ก็ จริงๆอันเนี้ยคุณพ่อก็ออกแบบเอง
เหรอ
ใช่ค่ะเขาก็หาอุปกรณ์หาเอ่อจอยต่างๆหรือว่า part ต่างๆให้มันย่อส่วนลงแล้วก็เด็กสามารถนั่งได้หมายจะมีเทคนิคการการสอนก็คือเหยียบสอดกระทบ
เหยียบสอดกระทบ
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็คือว่าน้องจะต้องนั่ง เหยียบขาทั้งสองข้าง ลองเหยียบก่อน อ่ะ เด็กๆลองเหยียบซิ เหยียบ สอด การสอดก็คือนำกระสวย สอด คือนำกระสวยสอด แล้วก็กระทบ นี่คือการกระทบ
ในแต่ละขั้นตอนหรือครั้งที่สอนเนี่ยก็เขาแล้วเขาไปฝึกนานไหมหรือการที่จะเรียนรู้เนี่ย
จริงๆพอผ่านครั้งที่สองแล้วเนี่ย ฉลุยแล้วค่ะพี่ปั่น
อืม
อืม
เหมือนเขามีความตั้งใจอยู่แล้วนะ
ถูกต้องค่ะพอหลังจากครั้งที่สองเนี่ย
อืม
คือครั้งที่สองเขาเข้าใจแล้วว่าจะต้องเหยียบข้างไหน ครั้งที่สามคือการปรับสมดุลให้มันสวย หลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นการออกแบบ ฟรีดอม อิสระของผ้าทอ
การออกแบบนี่มาขั้นที่สี่หรือขั้นที่สามยังอยู่ในขั้นที่สาม
ขั้น จริงๆค่ะ ขั้นที่สามค่ะ
อืมแล้วขั้นที่สี่ล่ะ
ขั้นที่สี่เนี่ย คือเขาจะเริ่มออกแบบลายในเบื้อง เบื้องต้น
อืม
เขาก็จะดูว่า เอ๊ะ หนูจะต้องทำลายแบบไหนดี จะสร้างลายแบบไหนดีในการทำผ้าผืนหนึ่ง และเขาก็ต้องคิดถึง product ด้วย ว่าหลังจากที่เขาทอเสร็จแล้วเนี่ย product หรือผลิตภัณฑ์ที่เขาจะต้องทำเนี่ยคืออะไร
สิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดคืออะไร
สิ่งแรกเลยกระเป๋า
กระเป๋าโอ้กระเป๋ากระเป๋า
อ่าง่ายๆเลยกระเป๋าเลยค่ะ ก็เขาจะใส่เป็น pencil case ก็คือเป็น เขา เขาอยู่ในวัยเรียนนะคะเขาก็จะใช้เป็นพวกกล่องดินสอ
ครับ อื
เป็น อ่าใส่อุปกรณ์การเรียนต่างๆ
ม น้องไหมอะทำให้เด็กๆเราเองอะเราเป็นคนสอนและให้การเรียนรู้กับเขาเรารู้สึกภาคภูมิใจไหม
ภาคภูมิใจมากค่ะ คือเป็นความสุขที่ยัง ยังคงทำให้เรา อ่า keep going คือ คือ คือทำต่อไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ความสุขเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันมากกว่าตัวเงิน บางทีเราก็มานั่งทานข้าวด้วยกันคุยกัน มันเหมือนเรามีเพื่อน ได้มีครอบครัว
พี่พี่ฟังเรื่องราวอย่างนี้แล้วพี่ก็รู้สึกภูมิใจแทนเรานะแล้วก็รู้ก็ดีใจแทนพวกน้องๆนั้นพี่อยากเป็นแบบพวกน้องๆบ้างอ่ะ
ไม่ยากเลยค่ะ
พี่อยากฝึกบ้างอ่ะให้เราสอน
<laughs> ได้ ได้ค่ะ
<laughs> ได้ไหม
ให้ไม่สอนหรือให้น้องๆดีคะ <laughs>
อ่าน้องๆก็ได้จะพูดกันรู้เรื่องเปล่าไม่รู้
อ๋อ ลองดูค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
ก็ตอนแรกก็ต้องเหยียบอันเนี้ยก่อน
<laughs> ที่ไหนคะซ้าย
เอ่อซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เจ็บทั้งสองอัน
ข้างเดียวค่ะ
อ่า
ซ้ายขวาก่อน
ซ้ายขวาอืมเหยียบข้างขวากระทบเอากลับไปเหยียบข้างซ้ายกระทบ
ค่ะ ค่ะ
เอากลับไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้องไหม เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้จากเรา แล้วเราอ่ะ ได้เรียนรู้อะไรจากเด็กๆอ่ะ
เยอะมากค่ะ สิ่งที่เด็กๆบอกเราเรื่องของความคิด ความอ่าน เรื่องของอารมณ์ เรื่องของการปล่อยวาง อิสระของเด็กๆ มัน มันไร้กรอบจริงๆอะค่ะ
น้องไหมมีเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจกับพวกน้องๆบ้างไหม ที่เรารู้สึกประทับใจจริงๆเลย
มีในในวันที่เขาทำ product เสร็จอะค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอิ่มเอมใจมาก พอเวลาเราเบรกอะค่ะ ช่วงเบรก เขาก็วิ่งมากอดเรา วิ่งมาเล่นด้วยกันกับเรา เรารู้สึกว่าเราเราอบอุ่น เรามีความสุขมากที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
น้องไหมมีความรู้สึกไหมว่าตอนนี้ได้ทำตามความฝันของตัวเองเนี่ยไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เราเดินมาครึ่งทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เรื่องราวที่เราจะทำอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี มีแผนคิดมันบ้างยังฮะ
คิดค่ะ ยังคิดอยู่ว่าเราจะขยับขยายในเรื่องของการแตกยอดแตกแขนงออกไปอย่างอื่นด้วย แล้วก็บางบางจุดเนี่ยก็อยากจะให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมความสุขให้ผู้ใหญ่ได้เข้ามาพักผ่อน เด็กได้เข้ามาพักผ่อนพร้อมกับการเรียนรู้ที่อย่างคุ้มค่ามากกว่าตัวเงินที่
การที่น้องไหมเนี่ยทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการเรียนรู้ให้กับเด็กๆต่างๆเนี่ย มันไม่พอค่าใช้จ่ายที่เราเราทำอยู่เนี่ย มีผู้ใดสนับสนุนเราไหมหรือช่วยเหลือเราไหม
เพื่อนๆของคุณพ่อสวนกุหลาบรุ่น เก้าสิบ เนี่ยท่านดีท่านใจดีมากๆเลยค่ะ เป็นกลุ่มเพื่อนที่รักเพื่อน แล้วก็สนับสนุนตั้งแต่การออกแบบผังงานผัง
อืม เออ
คือใครจนใครถนัดอะไรเนี่ยเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยในด้านที่ที่เขาถนัด
แล้วฝ่ายทางบ้านอ่ะทางคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
สนับสนุนนะคะ แต่ก็บางทีมันก็อาจจะยังคลิกกันไม่ไม่ลงรอยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังต้องคุยกันเรื่อยๆว่าฝันของใหม่เป็นแบบนี้นะ แล้วเราจะขยับขยายแบบนี้นะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังต้องถกกันอยู่
กิจกรรมตอนช่วงเช้าก็มีประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนช่วงบ่ายมีมีกิจกรรมอะไรอีกอะ
อืมตอนช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมสีน้ำค่ะ วาดสีน้ำกัน
วาดสีน้ำ
ใช่ค่ะ
โอ้
เรียนรู้สีน้ำ ใหม่เอาสีน้ำเนี่ยมาเยียวยา มาเป็นการช่วยส่งเสริมเด็กๆในการพัฒนาการ
เราต้องใช้ครูพิเศษนะ
อ่าไม่ต้องใช้ค่ะ
แล้วใครอ่ะ
ใหม่เนี่ยแหละค่ะ
ครูคนนี้อีกแล้วเหรอ
ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
มีใครไม่เข้าใจไหมคะ เข้าใจดีมากเลยครูอธิบายดีมากเลยใช่ไหม ลงมือ โอเคค่ะ
ตอนนี้มีคนวัยอื่นมามาขอเรียน และทำกิจกรรมไหม
อ๋อมีครับล่าสุดเมื่อกลางปีก็มีพี่คนหนึ่งครับเขามาเรียนของเขาก่อนเพื่อต้องการทำงานคือเขาอะชอบงานคราฟต์อยู่แล้ว
ครับ อืม
เขาเลยสนใจเรื่องการทอเขาก็เลยมาลองเรียนดูแล้วก็พอเรียนเสร็จเขาก็ไปชวนลูกเขามาเรียนอีก
การเรียนการสอนหรือการเข้าคอร์สของของเราที่จะให้กับเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ย มันต่างกันยังไงอะ
เด็กส่วนใหญ่เราจะต้องค่อนข้างจะทำภาพให้เขาเห็นก่อนเพราะเขาภาพเขาจะไม่ค่อยชัดแต่ถ้าผู้ใหญ่เราบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขามีภาพของเขาอยู่ในหัวอยู่แล้วด้วยประสบการณ์ของเขาที่เขาผ่านมาครับ
อืม ครับ
มันก็เลยจะง่ายกว่า ใช่ครับผม
อืมเคยคิดไหมว่าอนาคตของบ้านแห่งไหมเนี่ยจะเป็นยังไง
ก็อยากจะให้อนาคตของชาติเนี่ยมีพื้นที่ที่จะพัฒนาตัวเขาเอง
คือมุ่งไปที่เด็ก
ถูกต้องค่ะ แต่เราก็จะไม่ทิ้งคนรุ่นรุ่นรุ่นก่อนก่อน เราก็อยากให้เขามีพื้นที่รีแลกซ์ เพราะนั้นคือเราก็จะเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่จะเปิดให้คนทุกวัย รู้สึกมาแล้วแบบเออได้พักผ่อน
ครับผม
ค่ะ อันนี้คือพื้นที่บ้านแห่งใหม่ที่อยากจะเป็นนะคะ
เก่งพี่ถามเก่งนะตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เนี่ยเรามองเขาว่าเป็นยังไงบ้างอะ
ผมยังมองเขาเหมือนวันแรกที่ผมรู้จักเขาเลยครับเขาเป็นคนที่ ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เขาอยากจะทำอยู่เหมือนเดิม แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในในตัวของไหมคือเขาเป็นคนปรารถนาดีกับคนอื่นค่อนข้างจะสูงครับ
อืม ที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ย เอ่อกับเรื่องราวของเด็กๆกับเรื่องราวของที่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยเคยท้อบ้างไหม
เรื่องแรกก็เป็นเรื่องทุนเนาะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่มีทุนที่จะทำตรงนี้เลยอะค่ะ พื้นที่มันเป็น ที่รกร้างมาก่อน เราก็มาปรึกษากันว่าโอเค งั้นเราจะลุยกันแล้วนะ เราจะต้องเริ่มสักอย่างหนึ่ง เราก็เอาสองมือ กลายเป็นสี่มือสี่เท้าช่วยกัน คือเรื่องเงินมันกลายกลายเป็นเรื่องรองไป
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ผ่านผ่านมาได้ แล้วก็ไหมหมดไฟก็คือท้อดาวดิ่งบ้างอะไรบ้างพี่เก่งเขาก็จะคอยคอยอยู่ข้างๆจับมือกันไว้แล้วก็แล้วก็ไปด้วยกัน
ไม่เก่งนะครับเคยมีท้อไหม
ส่วนใหญ่ผมจะท้อในเรื่องกังวลมากกว่าครับ กังวลในเวลาที่ในช่วงที่เขาป่วยอยู่อะนะครับ เราจะไม่มีไม่มีกำลังใจในการทำอะไรเลย พอสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาเขาเริ่มดึงสติเองมาได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ผ่านพ้นไป ถ้ามันจะแย่ที่สุดก็คงเป็นเรื่องของเรื่องอารมณ์ของของความป่วยแค่นั้น
อืม เคยบอกอะไรกันไหมความรู้สึกต่อกันในความที่เราท้อเคยบอกอะไรกันไหม
จะเป็นการบอกอยู่ทุกๆวัน ถ้าในวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอะครับ ก็รักนะ
<laughs> ไหมนี่ความสุขของผู้ชายแล้วเราอะ
จะใช้การกระทำมากกว่าค่ะ ก็จะแบบว่าเออขอบคุณจะใช้คำว่าขอบคุณเสียส่วนใหญ่ขอบคุณหน้าที่อยู่ข้างๆเขาจะเหมือนเขาเซนส์ได้เวลาที่เราดาวน์อะค่ะเขาก็จะบอกหมายว่าแบบเออไม่เป็นไรนะเขาก็จับมือเราแล้วก็แบบไม่เป็นไรนะเขาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
พี่ก็ดีใจกับกับเก่งนะครับที่ตัดสินใจละงานที่กรุงเทพปักหลักที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานร่วมกัน
อืมขอบคุณมากเลยครับผม
แล้วก็มีความสุขพี่ก็ดีใจกับเรา
ขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับบ้านแห่งไหมที่ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโรงเรียนโรงเล่นโรงแห่งการแบ่งปันที่เติมแต่งทักษะให้กับพวกเด็กๆนะครับด้วยหัวใจสองดวงรวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับดูช่องห้ากดหมายเลขห้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสวัสดีครับ ทำงานจนสุดใจเหมือนพ่อทำไม่เคยบ่น
ก็อยากจะให้อนาคตของชาติเนี่ยมีพื้นที่ที่จะพัฒนาตัวเขาเอง แต่เราก็จะไม่ทิ้งคนรุ่นก่อน เราก็อยากให้เขามีพื้นที่รีแลกซ์มีพื้นที่ที่เขารู้สึกว่ามาแล้วสบายใจ อันนี้คือพื้นที่บ้านแห่งใหม่ที่อยากจะเป็นนะคะ